ครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Strawberry Shortcake Dress Up Dream กันอีกเช่นเคยนะครับ
Tap on any berry friend you want.
เชอรี่แจมนี่ก็เรียกจังเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้องสตรอเบอรี่ไปวิ่งเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะเอาที่จะไปแสดงดี สตรอเบอรี่แล้วกัน
Strawberry shortcake. Wow, sweet! Time to save the day on a magical land chase adventure.
กดไปไม่ต้อง ลังเลเลย
Just tap on the head, body, or feet and choose the item you want.
เลือกทรงผมก่อนอันดับแรก
Is there one that catches your eye?
ไม่ต้องบ่นให้มาก เราสีอะไรดี หรือว่าจะเอาสีฟ้า กับสีเทาดี เลือกไหนบอกมา ผมจะได้สีเหลืองชมพูเหมือนน้องเชอรี่แจมอะ เริ่มจากดี มีสีส้มด้วย มีสีแดง สีแดงก็สวย งั้นวันจันทร์ อ้อ วันนี้วันจันทร์เนาะ เราก็เลยใส่สีเหลืองไปนะครับ
Great!
วันนี้วันจันทร์สีเหลืองนะครับ เราต้องใส่สีเหลือง
You get to be a superhero! Tap the check mark when you're done.
มีก็จะเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยครับ เพราะว่ามีคนเปิด เพลงรถแห่อยู่นะครับ
Super!
หน้ากากสีทรงผมก็สีเหลือง หน้ากากก็สีเหลือง ก็วันจันทร์นี่
I love it! Just tap. I could look at shoes all day. Very cute. Tap this button to choose a texture.
โอ้ยลายดอกไม้ไม่สวยเลย นี่เหมือนเดิมเลยลายดาว
You were born to be a superhero. Tap the check mark when you're done.
โอเค
You're a natural. It's too good to be true.
ชุดของสตรอเบอรี่ยังไม่ครบนะครับ เพราะว่ายังขาดนะทรงผมกับหน้ากากแล้วก็รองเท้านะครับ ดังนั้นผมเอาชุดเดิมแล้วกันครับ
Great! Tap this button to choose a texture.
เหมือนเดิมชุดไม่ต้องใส่ลายนะครับ
Look, you get to be a superhero! Tap the check mark when you're done.
โอเค นี่ครับชุดวันจันทร์นะครับ สวัสดีวันจันทร์ <laughs> โอเค ได้ประมาณนี้แหละครับ กับชุดวันจันทร์นะครับ ตามหลักสีเลยนะครับ ผ่าน
Beautiful! Now, pull on the rope for a big surprise. Let's have a photo shoot.
อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นน้องเชอรี่แจมบ้างนะครับ หลังจากจบตรงนี้นะครับ
Okay, now tap a pose so you can snap a photo. This looks perfect.
ขออนุญาตบันทึกนะครับ
That's very cool! Save the day, superhero!
เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงเขาเปิดเพลง รถแห่อยู่นะครับ ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะถ้าเกิดติดเนี่ยก็ต้องถ่ายใหม่นะครับ
You're a natural. Isn't this the berriest? You were born to be a superhero.
อันนี้หน้ากากกับทรงผม
Super special gift! I can't wait to see what's inside.
นี่ครับได้แล้วครับ
It's the
ไม่รู้ทรงผมสีอะไรน่าจะเป็นสีชมพูนะครับ
Strawberry thirsty to try it on. That's one of my best friends. Her dream is to be a surfer. Tap the bubble and get her on board.
อ่ะ ตาเชอรี่แจมละ อ่ะ ตาเชอรี่แจมละ
Cherry Jam! Wow! Tap on a theme and rock out. Nano Pop Star! Just tap on the head, body, check out those glamorous hairdos.
ใส่ชุด2หรือชุด1ดี ชุด2แล้วกัน
Perfect! Very styling at its best.
โอเคใส่เป็นแว่นตาไปครับ
How very stylish you Oh, my berries! Look at those! Perfect!
ใส่ลายดาวไปสำหรับรองเท้า รองเท้าเนี่ยต้องเป็นลายดาวนะครับ
Ooh, very nice. Tap the check mark when you're done.
How very stylish! It's too good to be true. Very cute. Tap this button to choose a texture.
วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ต้องตามแต่งตามสีประจำวันนะครับ
These will fruit it up. Tap the check mark when you're done.
โอเคเรียบร้อยครับ
Climb that rope, adventure awaits.
ก็อาจจะเล่นไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องรีบบันทึกก่อนนะครับ
Let's have a photo shoot. How wonderful! You chose the perfect pop star look. Strike a pose for the camera. Tap on the button to take a picture. Picture perfect.
ขออนุญาตบันทึกนะครับ
Ever played for an audience before? Tap the colored keys to play a tune. Get them all before the color runs out. You were born with amazing talent. You're a natural. Isn't this the berriest? Your fans love you. You were born with amazing
ผมเล่น2นิ้วไม่ได้อ่ะ
You're a natural. Isn't this the berriest?
โอเคเรียบร้อยครับ
The super special gift! I can't wait to see what's inside.
ตรงนี้ได้ละ
It's the very special gift. I'm strawberry bursting to try it on.
โอเคก็ได้ส้มผมมานะครับมีทั้งสตรอเบอรี่น้องสตรอเบอรี่แล้วก็น้องซิลลี่แจมนะครับ วันนี้วันจันทร์ต้องสีเหลืองนะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวันอังคารนะครับวันอังคารต้องมีชุด อย่าพูดทักทายนะ เสียงเรือที่ดังจริง ก็คลิปต่อไปวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับจะมาใส่ชุดแต่งชุดวันอังคารกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Tap on any berry friend you want.
ว่า จะสวยแค่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ